สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ที่ตรงถนนอมรินทร์นะครับ จังหวัดราชบุรีครับอำเภอเมือง ก็ตรงนี้เป็นย่านเมืองเก่าราชบุรีครับ ตรงนี้ก็ ตอนเช้ามีของขายเพียบเลยฮะ ตรงนี้เป็นโรงแรมเก่าอยู่โรงแรม ด้านนู้นลงทางลงไปแม่น้ำแม่กลองครับ ตรงย่านนี้ก็มีของขายครับ คนก็มาจอดซื้ออาหารซื้อขนมซื้ออะไรกัน แล้วก็ตักบาตรครับ ที่ถนนทรัพย์สิริมีร้านปลาท่องโก ท่าทางจะขายดี เพิ่งพ้นตรุษจีนมาใหม่ๆครับก็ยังมีโคมไฟสวยงาม ถ่ายเดือนมกราคมเดือนกุมภาพันธ์ 2562 2019 ครับ น้ำเต้าหู้ปลาท่องโก ผลไม้ขนมนะ ขายปลาก็มีนะ นี่ก็ตลาดทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับ เพิ่งตั้งขายกันนะมีทอดมันด้วย มีน้ำพริก โอ้โหนี่มีห้างทองร้านเพชร ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยแสดงว่าตรงนี้เนี่ย ก็สองข้างมีร้านทองหมดเลยครับแสดงว่า แต่เดิมเนี่ยตรงนี้เป็นท่าหลักครับท่าเรือ ในสมัยที่แม่น้ำแม่กลองยังเป็น แหล่ง เป็นเส้นทางคมนาคมนะฮะ คนคงต้องขึ้นมาตรงท่าตรงนี้ครับ แล้วก็มาตลาดมาซื้อของจับจ่าย นี่ฮะแล้วตรงนี้ถึงมีร้านทองร้านเพชรอยู่ นะครับ ขึ้นไปจับจ่ายใช้สอยไปอะไรแล้วก็ด้านนู้นเนี่ยหัวมุมโรงแรมเมื่อกี้ถ้าสมัยก่อนก็คงเป็นโรงแรมใหญ่ ตรงนี้ก็แม่น้ำแม่กลองครับริมน้ำ ด้านนู้นเป็นสะพาน ทั้งสะพานรถไฟและสะพานรถยนต์ครับ มองย้อนไปในตลาดครับ พบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับผม ที่ราชบุรีครับตลาดเช้า